สวัสดีครับนี่คือสกายที channel ที่ทำอะไรก็ทำแล้วรีวิวอะไรก็รีวิว วันนี้มาอยู่ในช่วงแกะโชว์
รีวิวกาชาปองกัน
<laughs> วันนี้จะรีวิวชากระปอง มี6ลูก ซึ่งกดตามหัวมุมต่างๆของประเทศไม่ใช่
ไม่ใช่ขนาดนั้น
<laughs> กดตามเมืองต่างๆที่นั่งรถไฟผ่าน แล้วก็ตามสถานีรถไฟต่างๆนี่ได้มา6ลูก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอาลูกไหนก่อนดี ลูกนี้ เอาลูกเล็กสุดก่อน อ่ะเขี่ยลูกหลังเอาไว้ <laughs> เกะกะ
มันก็ยังกิ้งมาข้างหน้า
มันก็ยังกิ้งมาข้างหน้าเราจะทำการแกะ ต้องมีซาวเสียงพี่เฟิร์นทำซาวเสียงตืดตืดตืดปื๊ดตือ เวลาตัดริบบิ้นบ้านไหนเขาเรียกตืดตือเอาไปตืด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 ลองนะ
ตื้อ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 
เป็น
แทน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 
อย่างนี้ก็ได้เอาแบบให้มีอารมณ์อ่ะท่าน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 อย่างนี้ <laughs> เสียงแบบมีอารมณ์มากเลยตัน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 
น่ารักมาก
เปิดออกมาได้อะไรเฮ้ย
โอ๊ยน่ารักอ่ะ
โอ้ย น่ารักนี่มา เอาจนหมดเสียงไปข้างหนึ่งเอามาแกะดูกันเลยดีกว่า <laughs> ยำออกมันดิ้นดิ้น
โต๊ะสะเทือนเลย
โต๊ะดิ้นเลย ปั๊บโอ้โหน่ารักนะเนี่ยนะ
เอาไปนั่ง
เอาไปนั่ง
เฮ้ยพี่ฟิวโอ้ยอ้าวขยะ
อ้าวเดี๋ยวดิ ขยะไหมอ่ะเฟิร์น
ดูก็ตัวอะไร
นี่ไง
ตัวประกอบ
น่ารักเนาะ ห้อยได้ด้วย
อันนี้ก็
เอามาดูดิ
มีหลายอย่าง
ในนี้ก็จะมีถือลูกอะไรบ้าง
มีต้นไม้ที่โดนหั่น
ไหนดูแล้วตัวไหน อ๋อแล้วตัวนี้แล้วตัวนี้ตัวนี้ แต่พี่อยากได้ตัวนี้ นี่ก็อยากได้ตัวอยากได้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 หมดเลยเอาหมดเอาหมดเลย มีต้นไม้ด้วยนี่หว่าแต่เราไม่ได้ต้นไม้เลย
ก็ไม่เป็นไรเราได้ตัวน่ารัก
เฮ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะ มันถืออะไรอยู่ ของกินมันน่ะถั่วหรืออะไรไม่รู้เม็ดแอลมอนด์นะ ทางมันเดี๋ยว
น่ารักอะ
เอาเป็นว่าน่ารัก เราก็ไปที่ตัวกันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ <laughs> เราก็ไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า อันนี้เอาตัวไหนดีเพื่อน
เราไปดูเลย 点到谁就是谁哦。
มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วได้ตัวนี้ อย่ามั่วดิ
<laughs>
เอาตามที่พี่หยิบได้ดิ มาแกะดูเลยมา แกะไม่ออก
อันนี้ดูท่าจะหนัก
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่
พังแล้ว
พังเอาไว้ ใจเย็นดิ เผลอไปกดให้มันกรอบลงมา มา
มีอย่างนี้ด้วย
อะไรอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะ
ต้นไม้อันสวยงามปลูก
หญ้าต้นไม้เอ้ยอะไรอ่ะหิน อะไรอ่ะ
พี่ฟิวมีคนคนหนึ่งด้วย
ดูดิอะไร ดูดิ เอ้า <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะเป็นอะไรคุณลุงตัดหญ้าอะไรวะ อ๋อที่จัดสวนเหรอ จัดสวนของญี่ปุ่นใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นก็ว่าไป แต่เราไม่มีสวน
อ๋อเราไม่มีสวนนี่หว่าเนี่ยไอตัวนี้เป็นสวนใช่ไหมตัวนี้เป็นสวนแล้วคุณลุงคนนี้ก็เป็นคนทำใช่ไหม
เราต้องไปกด คนทำ แต่เราไม่ใช่คุณลุงคนนั้นไง
เราได้แต่ที่จัดสวนได้แต่ไอพวกหญ้าที่จัดสวนมา ที่จัดสวนหลังบ้านของญี่ปุ่นจะมีที่จัดสวนอย่างเงี้ยเพื่อน
เราก็ไปซื้อมา
อยู่หลังบ้านอ่ะ
ทำเอง เราก็ไปซื้อมา
เราต้องไปซื้อมาทำเองอีกลำบากเข้าไปอีกอะเนาะ
เอาเป็นว่า
แล้วเราจะเอาไปทำกับอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวค่อยคิดทีหลัง
ไปดูอันต่อไปแล้วค่อยคิดทีหลังไปดูอันต่อไป
รีหน่อยอะไรวะ
หยิบได้แล้ว
กูทำอย่างนี้
เอ้า มันต้องละเลงละเลงละเลงให้เละเทะไง เราจับออกมาเราจะได้ อันนี้อะไรอ่ะ
รองเท้าสีเหลือง
อันนี้อะไร เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แฮมเบอร์เกอร์
เอ้ยน่ารัก แรคคูน แรคคูนเนี่ย
ไหน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ไหน
ดูดิ
ทำไมมันไม่มีสีทุกอันเลยอ่ะ
ก็บางอันก็ไม่มีสีส่วนมากจะเป็นของ
ไอที่เราได้คืออะไร
ที่ได้ทำแบบธรรมดา เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นอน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 เฮ้ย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 
มีรูให้นอนนี่ไง เฮ้ยน่ารักเนี่ย
เฮ้ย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 
เป็นไรเฟิร์น <laughs> นี่ไงน่ารัก
เราได้ตัวข้างล่างสุดข้างล่างสุดข้าง
ไม่จะเลี้ยงดูโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย ดูดิ นี่ตัวเกาะต้นไม้อ่ะอันนี้อะไรอะแท่งต้นไม้เหรอ น่ารักนี่มา ถ้าทางจะมีสีเดียวนั่นน่ะ มีสีเดียวคือตัวนี้แหละมีสีเนี้ยแหละมีสีเนี้ยสีเดียวแล้วก็ทำท่าทางต่างๆมาจากการ์ตูนเรื่องอะไร
ก็คงจะไม่มี
ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยตายแล้ว <laughs> แต่น่ารักดีโอเค
เป็น
เป็นแรดคูนไง
เป็นสัตว์ที่ตายแล้ว
ยังไม่ตายมันนอนโอ้โห เพิ่งเปิดกล่องมาได้ตายแล้วแหละ ต่อไป หล่นเจอละได้ละ มันหล่นมาเราก็เลือกมันเลย
อันนี้เหมือนจะ หนักที่สุด
โอ้ยหนักอึ้งมากเลยอะไรอ่ะตัวอะไร อ๋อ
คิงคอง
คิงคองอะไรอ่ะชาโดว์มูน
คิงคองสูงสุดระดับโลก
อะไรอ่ะ พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ นี่เล่นมุกอะไรอยู่วะพี่ตามไม่ทันใช่ไหมเนี่ยพี่ขอโทษนะ
พี่ฟิวมันขาด
ขาดอะไรล่ะ ผ้าคลุมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโอ้โหเป็นเด็กที่ไม่มีจินตนาการอะไรเลยเดี๋ยวขอต่อแป๊บนึง
อะไร
นั่งต่อมันใหม่ ใส่ไงบ้างอ่ะเนี่ยทีเนี้ย ด้านนี้นะมั้ง ไม่ใช่ด้านนี้
คืออะไร
ผ้าคลุมไงผ้าคลุมหลังไง
แล้วทำไมมันต่อ
ไม่เคยรู้จักความเท่ของผ้าคลุมหลังเหรอ
อ๋อมันต้องต่อกัน
ต้องใส่อย่างนี้ก่อน ก็มันต้องต่อกันนะดิ ทำไมอ่ะนึกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างนึกว่าอะไรบ้าง
หนูรู้ก็มันเป็นผ้าคลุมอันเดียวเลย
ผ้าคลุมอันเดียวมันต้องต่อกันดิเพราะตัวมันใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นนะ
เล็กจะตาย
ขอโทษ ชีวิต ผ้าคลุมก็ขาด <laughs> อ๋อ ได้ละ ข้างหลัง ก็มีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ฉันคือซูเปอร์ฮีโร่ที่บินได้แล้วก็ดาบ
ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่มันเป็นตัวโกงมันเป็นตัวโกง
แล้วก็ ดาบเกือบหักดาบ
ดาบหักที่ไหนแล้วมันอยู่ในชากระปองมันก็เลย เขาก็งอ <laughs> ดาบก็หัก
หนูก็เลยรู้ว่าดาบมันเป็นแบบว่าดาบกระจอกอะไรประมาณนั้น
ดาบไม่ได้กระจอกดาบมันดีแต่ว่า อยู่ในชากระปองแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้แหละ นี่คือกระบี่ไร้เทียมทาน <laughs> นี่ Shadow Moon เคยดูเปล่า
ไม่เคย
เกิดไม่ทันหรอมั้ง
เกิดไม่ทัน
ใช่เกิดไม่ทันอยู่แล้วล่ะริวเคนโด
ถึงเกิดทันก็ไม่อยากดู
ทำไมอ่ะ
เพราะอยากดูเซรามูนมากกว่า
อ๋ออยากดูเซเลอร์มูนมากกว่า <laughs> อ้าว
เหลือแค่2 ชิ้น
ไอ ตัวนั้นไม่มีรู้สึกคลิป
เจ็ดเก้าสี่เดียว
ก่อนหน้านั้นก็ รู้สึกจะทำริวเคนโดไปแล้วเนาะมันก็มีริวเคนโดแล้ว คลิปนี้ก็มีอีก มันอยู่ในชากระปองนานมากอะมันเลยงอได้ขนาดเนี้ย ก็คิดดูมันกี่ปีแล้วอะ แล้วก็ทำเป็นชากระปองอะ ต่อไป
อยู่นอกกันแล้วเจ็ดเก้าสี่เจอสี่สี่ อ้าวไม่ใช่เลย
อะไรอะ อะไรอะก็บอกแล้วไงจับได้ไหนก็เอาอันนั้นไง
อ๋อ
ไม่เข้าใจกฎกติกา เอ้ยมีความน่ารักอยู่ในข้างในเดี๋ยว
หนูก็มีอยู่ตัวหนึ่ง
มีความน่ารัก เอ้ยน่ารักนี่มา เอ้ยรู้สึกมันจะเป็น มันเป็นเก้าอี้อะหรืออะไร
ไม่มันเป็นของเล่น
มันเป็นเหมือนตัวต่ออะไรที่อยู่ใน
นี่แล้วก็น่าจะมีสติกเกอร์ให้เราแปะด้วย
อ๋อมีสไลเดอร์ด้วยนี่ว่า
สติกเกอร์
มันมีสไลเดอร์ด้วย
มีสติกเกอร์ด้วย
ก็บอกมีสไลเดอร์ด้วยไง
ก็บอกว่ามีสติกเกอร์ด้วย
พี่บอกว่ามันมีสไลเดอร์
บอกมันสติกเกอร์
มันมีสไลเดอร์ไง
มันมีสติกเกอร์ไง
มันมีสไลเดอร์ไง
มันก็มีสติกเกอร์
ไม่มันมีสไลเดอร์ก่อนไง สไลเดอร์มันมาก่อนเนี่ย
แล้วก็อันนี้เดี๋ยว นี่มันมีหญ้ามีหญ้าให้ตัดลงมา
อันที่หนึ่ง ไม่เอาขี้เกียจทำ
อ้าว
นี่คือบ้านหลังที่หนึ่งใช่ไหม นี่คืออันที่สอง ที่สามโต๊ะเครื่องแป้ง
หนู
อันนี้เฟิร์นมีใช่ไหมโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ย
ใช่หนูมี
อันนี้คือ ชิงช้าสวรรค์ชิงช้าเฉย ชิงช้าและนี่คือนี่ไงพี่ต่อถูกแล้วเห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วมันเป็นแบบนี้แหละ
มันก็จะเป็นอย่างนี้เขา
แล้วเวลารวมๆกันจะเป็นแบบนี้
ไม่ได้
เฮ้ยครบเซ็ตก็โอเคนี่ว่าที่พี่อยากได้คืออยากได้เนี่ย
ที่มีอ่ะ
เครื่องซักผ้าอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
คือสภาพ
ช่างมันเถอะ
ทำไมไม่มีอ่างน้ำอ่ะอ้าว
ช่างมัน
ไม่มีเลยเหรอ
เราจะทำการแกะตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้น่ารักมากมากเลยหนูก็มีเหมือนกันเป็นแมว
มันคนละตัวกัน
เป็นแมวเป็นแมว
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้เป็นเด็ก ของหนูก็เป็นเด็ก
ก็เด็กหมดไหมอ่ะ
มีมันต้องมีผู้ใหญ่สิ
จะมีผู้ใหญ่ได้ไงมันมีแต่สนามเด็กเล่น
มีไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่ไง
แม่อะ
หรือพี่ก็ไม่รู้
ตัวนี้ก็น่ารักเลย
ไอ้ที่หนูได้คือ
นี่จับนิดเดียวนี่มิดมือเลยเนี่ยดูดิ หายหมดเลยดูดิ มือเราใหญ่หรือตัวมันเล็กอ่ะ
หนูจำ
อย่าแต่ต้องของของฉัน เอาไปยืนอยู่ข้างบน
เย้
แต่
ชิงช้าสวรรค์ตกลงมา
อย่าจับของของฉัน นี่ไงชิงช้าสวรรค์ก็ทำอย่างนี้ไง
ฟิว
ว่า ตาย ไม่ ไป
นี่คือเหตุการณ์
เปลี่ยนความรกและเลอะเทอะกำลังมาเยือนอันสุดท้าย นี่รู้สึกจะกดไปหลายตู้แล้วล่ะ
อันนี้กดหลายครั้งแล้วนะคะ
นี่กดหลายครั้งแล้วในที่สุดเราก็ได้ดาบที่เราต้องการมา
แน่ใจเหรอ
พี่ชอบดาบนี้แหละพี่กดหลายดาบแล้วมันก็ไม่ถูกใจพี่
พี่ฟิวชอบดาบส้ม
ต้องการดาบนี้นี่แหละ โคตรเท่เลยอ่านว่าอะไรหนู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้างั้นไม่เป็นไรหรอก <laughs> อ่านว่าอะไร
อาจจะเป็นอยู่
อ่านว่าอะไรเฟิร์น
เอามา เป็นคำสุดท้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไม่ปีหน้าปีหน้า รอขึ้นม.1แล้วพี่จะโทรมาถามใหม่นะ อันนี้เป็นตัวสัญลักษณ์ตรงดาบตรงโคนดาบตรงนี้ ตรงโคนดาบตรงนี้
โอ้
ล่มแหลงมาครับผม
แล้ว
รู้สึกจะทำอันนี้ก็ทำพร้อมๆกับริวเคนโดแหละกดตู้มันอยู่ใกล้กันเลยไปกด สีเขียวนี่ก็สวยแต่ให้น้องสาวไปแล้ว นี่สีแดงก็ชอบไม่ให้พี่เฟิร์สเข้าไป
ฮะตอนไหน อ๋อตกใจ
นี่แต่ชอบเนี่ย สีเหลืองมากที่สุดกว่าจะกดได้เนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยบอกตรง แต่เป็นดาบนี่โคตรแพงเลยนะ สวยดี ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็ ของก็ประมาณนี้ แต่วันนี้ก็ขอลาไปด้วยภาพน่ารักน่ารัก
ทำเสร็จก่อนไหม
น่ารัก ลาไปด้วยภาพน่ารักเละเทะ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ใครชอบก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับ ใครไม่ชอบก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ครับผมบายบี